เมื่อจบเพลงสรรเสริญพระบารมีท้ายพระราชดำรัสแล้วนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีจะกล่าวนำถวายพระพรชัยมงคลและเราจะกล่าวพร้อมกันครับ
ข้าพเจ้ามีความปีติ ชื่นชมยิ่งนัก ที่ได้เห็นท่านทั้งหลาย จากทุกองค์กรและทุกสถาบันพร้อมเพรียงกันมา ให้พรวันเกิด ขอขอบพระทัยและขอบใจ ในคำอวยพร อันเปี่ยมด้วยความหวังดีและไมตรีจิต ขอทุกท่าน จงได้รับพรและไมตรีของข้าพเจ้าเช่นเดียวกัน ความพร้อมเพรียงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ที่ทุกคนทุกฝ่ายแสดงให้เห็น ทำให้ข้าพเจ้า ระลึกถึงคุณธรรมข้อหนึ่ง ที่อุปถัมภ์และผูกพันคนไทย ให้ร่วมกันเป็นเอกภาพ สามารถทำรงชาติบ้านเมืองให้มั่นคงเป็นอิสระยั่งยืนมาช้านาน คุณธรรมข้อนั้น ก็คือไมตรี ความมีเมตตาหวังดีให้กันและกัน คนที่มีไมตรีต่อกัน จะคิดอะไร ก็คิดแต่ในทางสร้างสรรค์ ที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลกัน จะพูดอะไร ก็ใช้เหตุผลเจรจากัน ด้วยความเข้าอกเข้าใจกัน จะทำอะไร ก็ช่วยเหลือร่วมมือกัน ด้วยความมุ่งดี มุ่งเจริญต่อกัน ข้าพเจ้าจึงขอให้ท่านทั้งหลายได้พิจารณา ทบทวน ให้ทราบตระหนักแก่ใจอีกครั้งหนึ่งว่า ในกายในใจ ของของไทยเรา ยังมีคุณธรรมข้อนี้อยู่หนักแน่นพร้อมมูลเพียงใด จากได้มั่นใจว่า เราจะสามารถรักษาประเทศชาติและความเป็นไทย ของเรา ไว้ได้ยืนยาวตลอดไป ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวไทย ทุกหมู่เหล่าเคารพบูชา จงอภิบาลรักษาท่าน ทุกคน ให้มีความสุข ปราศจากมลทิน ทุกข์ และพยันตราย มีกำลังกาย กำลังใจและกำลังปัญญา สามารถนำพาบ้านเมือง ให้ผ่านพ้นอุปสรรค ขวากหนาม บรรลุถึงความพัฒนาผาสุกได้ โดยสวัสดี
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพร ขอจงทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ชัยโย ชัยโย ชัยโย
Was the speech by His Majesty the King on the occasion of his seventy-second birthday anniversary celebration. In his speech, he said that he's very pleased to see that the people From all societies and religions have come to offer him good wishes, and may he wish
ท่านผู้ชมครับในขณะนี้พระราชพิธีเสด็จออกมาสมาคมก็ใกล้จะสิ้นสุดลงแล้วนะครับ วินาทีที่ผ่านไปเป็นเป็นประวัติศาสตร์ตอนหนึ่งของของประเทศไทย
Time to
ผมคิดว่าเราทุกคนมีความยินดีที่ได้ ได้เกิดมาเป็นข้าแผ่นดิน มีความสุขมีความร่มเย็นอยู่ใต้ร่มพระบารมี และมีความยินดีที่ได้ร่วมเฉลิมฉลองโอกาสสำคัญของประเทศ ในวันนี้ร่วมกันครับ
Country will continue to develop.
ทุกถ้อยคำที่ ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ได้กราบบังคมทูลพระกรุณาในนามของข้าราชการทุกหมู่เหล่าในนามของพี่น้องประชาชน ในนามของสมาชิกรัฐสภา ในนามของข้าราชการฝ่ายตุลาการ เป็นความจริงที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ และเป็นสัจจะที่เกิดขึ้นในเมืองไทยของเรา ในปัจจุบันสมัย
Majesty King Bhumibol Adulyadej, members of the royal family, high-ranking officials, and members of the general public received and offered good wishes on the occasion of the celebration of his seventy-second birthday anniversary of His Majesty King,
ภาพที่ผ่านสายตาของเราไปเมื่อครู่นี้
which is being held
เป็นภาพความพร้อมเพรียงความสามัคคีของ ประชาชนทั้งประเทศ และงดงามเกินคำบรรยายนะครับ
half past eleven in the morning.
ในระหว่างที่ รอเวลาจะเสด็จดำเนินกลับอีกสักครู่หนึ่งเนี่ยนะครับ ทางโทรทัศน์องค์กรผู้กฐินประเทศไทยจะปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงนี้จนกระทั่งถึง นาทีที่เสด็จดำเนินกลับจากพระที่นั่งดำเนินสมาคมนะครับ ขออนุญาตใช้ระยะเวลาช่วงนี้ ขออนุญาตอ่าน คาถาถวายพระพรชัยมงคลที่คณะสงฆ์สวดหลังจากทำวัดเช้าและเย็นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเป็นต้นมาและจะสวดเช่นนี้ไปจนกระทั่งถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับ มีคาถาเป็นภาษาบาลีว่าภูมิพลมหาราชวรัสสะชัยมงคลวรทานคาถา
His Majesty King initiated projects
มีข้อความคำแปลเป็นภาษาไทยไว้ตรงนี้ครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลมหาราช ผู้ทรงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย ทรงเป็นพระธรรมิกมหาราช ทรงปกครองแผ่นดินด้วยทศพิธราชธรรมตลอดมา ทรงมีพระราชอุตสาหะสม่ำเสมอ ด้วยพระราชฤทัยกอบด้วยพระกรุณาภาพอันยิ่งใหญ่ ช่วยปลดเปลื้องชาวไทยผู้ประสบความทุกข์ยากให้พ้นจากความทุกข์ยาก ผู้ประสบภัยพิบัติให้พ้นจากภัยพิบัติ ทรงทำให้ชาวไทยชุ่มชื่นใจด้วยน้ำพระทัยขึมในพระเมตตาธรรม เหมือนพระพิรุณโปรยปลายลงมาในหน้าแล้งทำให้สัมสัตว์บนแผ่นดินชุ่มชื่นฉะนั้น สถานที่ใดมีน้ำท่วม ก็ทรงทำสถานที่นั้นให้มีน้ำพอดี สถานที่ใดแห้งแล้งขาดแคลนน้ำก็ทรงทำที่นั้นให้ชุ่มฉ่ำมีน้ำสมบูรณ์ พระจอมแผ่นดินเสด็จพระราชดำเนินถึงสถานที่ใดๆซึ่งมีความทุกข์เข็ญและผองภัย ความทุกข์เข็ญณที่นั้นๆก็พลันมลายไป ด้วยพระบรมเดชานุภาพของพระองค์ พระราชกรณียกิจทั้งปวงของที่พระองค์ทรงบำเพ็ญแล้วด้วยดี พระราชดำรัสทั้งหมดที่ตรัสแสดงแล้วด้วยดี พระราชดำริทั้งสิ้นที่ทรงดำริไว้แล้วด้วยดี พระเสโททุกหยาดที่หยดโลมดินก็ดี ล้วนเป็นไปเพื่อความสุขและประโยชน์แก่ปวงชนชาวไทยทั้งสิ้น ปวงชนชาวไทยได้อาศัยพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระปัญญาแจ้งประจักษ์พระองค์นี้ จึงมีความสมัครสมานสามัคคี มีน้ำใจร่วมกันในการพัฒนาประเทศไทย ช่วยกันรักษาเอกราช และธรรมเนียมประเพณีของชาติไว้ได้โดยธรรม บัดนี้สมเด็จพระมหาราชเจ้าพระองค์นั้น ทรงเจริญพระชนมายุหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษา ในมหามงคลสมัยเช่นนี้อาตมาภาพทั้งหลายขอถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าพระองค์นั้น คือด้วยเดชานุภาพแห่งพระศรีรัตนตรัยและด้วยอานุภาพแห่งกุศลกรรมทั้งปวงที่อาตมาภาพทั้งหลายสั่งสมมาแล้วมาทุกเมื่อโดย ทุกเมื่อมาตลอด ทั้งอานุภาพแห่งพระปริตรที่อำนวยความศักดิ์สิทธิ์ให้ทั้งให้ทั้งปวงที่อาตมาภาพทั้งหลายได้สวดสาธยายแล้วนี้ ขอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานทรงนิราศปราศจาก ทรงนิราศจากโรคาพาธ ทรงพระเกษมสำราญหาเพศภัยจากที่ใดๆมาพ้องพานมิได้ พระพลานามัยแข็งแรงมีพระสติมั่นคงทรงได้รับความสำเร็จแห่งพระราชดำริทั้งปวงสถิตสถาพรอยู่ในไอสุริยสมบัติเป็นที่พึ่งแห่งพสกนิกรชาวไทยตลอดกาลนานเทอญ